ครับก็ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกแล้วเนาะ เช่นเคยนะครับกับช่องบ้านสะพาธรรมนะครับ วันนี้นะครับจะมา พูดถึงนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ เครื่องนะครับ ตัดหญ้านะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับแต่ว่า เร่งไม่ขึ้นนะครับเครื่องไม่แรงนะครับ มันเป็นที่อะไรกันนะครับ มันเป็นที่อะไรกันแน่นะครับก็ตามที่ผมนะครับผมจะพูดแค่ตามที่ผมเคยเห็นมาเนาะเคยเจอนะครับเคยซ่อมมาแหละ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่อง C11 นะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามา request เข้ามานะครับว่า สตาร์ทติดง่ายนะครับแต่ มันบิด ไม่ออกนะครับมันวูบนะครับเป็นที่อะไรนะครับ อันดับแรกนะครับดูตรงนี้ครับ กรองอากาศนะครับ เห็นไหมครับที่มันเปียกๆนะครับ น้ำมันมันออกมานะครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่ากรองตัวนี้ มันตันหรือยังนะครับถ้าเครื่องของท่านใดนะครับที่ใช้งานมานานแล้วนะครับ มันจะตันนะครับ กรองมันตันนะครับ ตันแล้วทีนี้มันจะไม่สามารถดูดอากาศได้เต็มที่นะครับ มันก็เลยวูบนะครับ นี่คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับผ่านไป นะครับ สาเหตุที่สอง ดูที่ก๊อกนะครับก๊อกตัวนี้นะครับแล้วก็สายนะครับ ถ้าเครื่องนะครับใช้งานมานานแล้วนะครับ ไอ้เจ้าก๊อกตัวนี้นะครับมันจะมีกรอง น้ำมันอยู่นะครับเล็กๆนะครับข้างใน ถ้ากรองตันนะครับ น้ำมันไหลลงถ้วยลูกลอยนะครับไม่สะดวกนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ วูบเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำมันมันไม่พอนะครับ3นะครับ เครื่องพวกนี้นะครับเป็นเครื่องคาบู ที่มี คอรีดนะครับ เหมือนมอไซค์เลยนะครับคอรีดแล้วก็แผ่นรีดนะครับแผ่นรีดที่มันเป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยอยู่ข้างในนี้นะครับเพื่อใช้ในการเปิดปิดตีน้ำมันนะครับตีน้ำมันให้เป็นฝอยนะครับ ถ้าแผ่นไม่ดีนะครับปิดไม่สนิทหรือ เปิดไม่ทันนะครับ ก็มีโอกาสวูบได้นะครับ เครื่องพวกนี้มันจะไม่เหมือนเครื่องพวกนี้นะครับ นี่เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องพ่นยานะครับ ผมแกะมาให้ดู เครื่องพ่นยานะครับจะไม่มีคอรีดจะเป็นเครื่องของจังหวะแต่ไอตัวนึงอ่ะ ไอตัวเครื่องพ่นปุ๋ยอ่ะมันจะเป็นคาบูนะครับคล้ายๆอย่างนี้แต่มันเล็กๆนะครับอันนั้นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ แต่สาเหตุที่ผมเจอบ่อยมากนะครับไม่ว่าเครื่อง4จังหวะหรือ2จังหวะนะครับ มันจะเป็นที่น้ำมันลงไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับผมก็แค่ เปิดก๊อกนะครับเปิดก๊อกลงมานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดโช้คนะครับ X ก็คือเครื่องพวก GX นะครับ GX Honda GX 35อะไรเงี้ยครับเคยเจอเหมือนกันสตาร์ทเครื่องแล้วก็วูบๆนะครับสตาร์ทไม่ได้ตัดไม่ได้นะครับแต่ว่าพอ เอาโช้คขึ้นนะครับเปิดหรือเปิดโช้คนะครับ มันจะตัดได้นะครับ นั่นแหละ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าอาการวูบมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราสตาร์ทครั้งแรกนะครับเราก็แนะนำผมก็แนะนำให้ปิดโช้คเปิดโช้คก่อนนะครับ เปิดโช้คแล้วก็ warm ไว้สักพักหนึ่งนะครับสักนาที2นาทีนะครับก่อนใช้งาน เนี่ยครับ อาการมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันจะบิดวอดนะครับมันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นนะครับเพราะว่า น้ำมันมันลง ในลูกลอยไม่ค่อยดีนะครับ เครื่องพวกนี้มันจะไม่มีตัวจูนละเอียดนะครับมันจะเป็นการจูนหยาบนะครับ จูนหยาบแล้วก็ ปรับเข็มเอานะครับปรับเข็มตรงลูกชักเอานะครับ พอมันบิดวอดอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ มันจะเป็น เครื่องร้อนก็เป็นนะครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็คือนะครับ เปิดโช้คนะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ เปิดโช้คนะครับเปิดโช้คแล้วก็สตาร์ทนะครับแล้วก็เร่ง เร่งเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการไล่น้ำมันนะครับ เร่ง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 แล้วก็ปิดนะครับแล้วมันจะเร่งแล้วมันจะเร่งขึ้นนะครับ ถ้ามันเป็นอีกนะครับถ้ามันเป็นอีกคุณก็เปิดอีกนะครับเปิดอีกแล้วก็เร่งเร่งเร่งอีกแล้วก็ดับนะครับ ตอนตัดหญ้านะครับทำอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเร่งขึ้นเองนะครับเครื่อง GX ก็เป็นนะครับ พวกสีหวานนะครับ ข้อสันนิษฐานนะครับอาจจะเป็นที่คาบูนะครับเพราะว่า เครื่องทุกอย่างนะครับพวกเสื้อพวกอะไรนะครับมันสตาร์ทง่ายๆนะครับแสดงว่ามันยังแน่นทุกจุดนะครับ เนี่ยแต่ผมจะไม่ได้แกะให้ดูนะครับว่าเพราะว่าไอ้เครื่องนี้ ผมล้างแล้วนะครับผมล้างคาบูแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับ เวลาเราเปิดโช้คแล้วบิดนะครับบิดให้มันวอดๆนะครับ เปิดโช้คปุ๊บพอมันสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดโช้คนะครับแล้วมันจะเร่งขึ้นเองนะครับ นี่แหละนะครับนี่คือการแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาแบบเบื้องต้นนะครับโดยที่แบบว่า ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับยังไม่ต้องไปแกะอะไรมันนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับ step นี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ทำไปทำมาแล้วยังไม่หายนะครับ ก็มาแกะลูกชักนะครับ ชักมานะครับ ดูนะครับแล้วก็ มันจะมี ข้างใต้นะครับมันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับไอ้ตัวปรับเข็มนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับแต่ผมไม่ได้มันจะไม่ปรับนะครับเพราะว่า อันนี้ของเดิมๆโรงงานนะครับ มันจะมีอยู่5ล็อกนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้อยู่ที่ตรงกลางนะครับ เพื่อนๆอาจจะลอง สลับล็อกดูนะครับสลับล็อกดูสลับขึ้นสลับลงนะครับ เป็นการจูนนะครับ มันไม่มีจูนละเอียดนะครับไอ้คาบูตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะถามผมไปอีกนะครับว่ามันเป็นที่คอยไฟไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เช็คคอยไฟให้ดูนะครับ อันนี้คือคอยไฟปกตินะครับ ผมจะเช็คให้ดูว่า ค่าโอห์มนะครับ มันเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเรียกว่าปกติ ถึงจะเรียกว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อใหม่ก็ น่าจะหลายตังค์อยู่100-200อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแกะคอยไฟให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไล่ไม่หายจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้อง เปลี่ยนคาบูนะครับ บางทีมันก็พังนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะเวลาล้างนะครับ คุณแย่นมหนู คุณถอดนมหนูออกมาล้างหรือเปล่า คุณแย่นมหนูดีไหมนะครับ แย่ให้มันทะลุนะครับ ไม่ใช่นมหนูตัน นมหนูตันมันก็ มีโอกาสเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นแน่ๆนะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะมาแกะ ไอ้เจ้า คอยไฟนะครับ แล้วก็วัดค่าโอห์มให้ดูนะครับ คอยไฟมันก็ ที่จริงแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้พังง่ายๆนะครับ ยิ่งเครื่อง ใช้งานยังไม่ถึงปี2ปีอะไรเงี้ยมันก็ไม่พังง่ายๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคอยไฟนะครับ พังจริงๆนะครับ คอยไฟมันพังจริงๆนะครับ มันก็เป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ มันวูบนะครับ เหมือนมอไซค์นั่นแหละ ก็มันก็มีคลิปที่ผมทำอยู่นะครับ ที่เป็นมอไซค์ที่เป็นคอยไฟมอไซค์นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ว่า บิดไม่ออกเลยไม่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนคอยไฟแล้วมันหายนะครับ แต่ รถพวกนั้นนะมัน อายุมันหลายปีแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ คอยไฟนะครับ วัดยังไงนะครับ มีมิเตอร์นะครับ ถ้าไม่มีมิเตอร์เพื่อนๆก็เอาไปร้าน ช่างนะครับ ที่เขามีมิเตอร์นะครับ ให้เขาวัดให้ดูก็ได้นะครับ มันเสียไม่หลายบาทหรอกก็ ให้เอ็มลง M100 เขาก็พอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ วัดให้ดูนะครับ ตั้งตรงไหนดี นะครับ ปรับย่านนะครับ ไปที่ 20K นะครับ 20K ตรงนี้นะครับ ไอปลายฝั่งนึงนะครับ ยัดไปที่ไอตรงนี้นะครับ หัวนกกระจอกนะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มตรง ตีนคอยตรงที่มันอยู่ในเสื้อเนี่ยครับ อยู่ติดกับเสื้อนะครับ เห็นหรือเปล่า ครับ 1.73 นะครับ นี่คือค่าโอห์มนะครับ ปกตินะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า ของใหม่ๆเนี่ย มันค่าโอห์มเท่าไหร่นะครับ แต่ไอ้เครื่องนี้มันปกตินะครับ ถ้ามันต่ำกว่า 1.7 อาจจะไม่ถึง 1 หรือว่าอาจจะสูงสัก 5 สัก 6 สัก 7 สูงเกินไป หรือว่าต่ำกว่านี้นะครับ นั่นคือพังนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่ 1.7 หรืออยู่ที่ 2 อะไรประมาณนี้ คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ คือว่ายังปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากมันไม่ได้พังง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับเมื่อคลิปก่อนเนาะว่าล้างคาบูยังไงนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงเข็มน้ำมันตรงนี้นะครับ อุดดีไหมออกดีไหมนะครับ ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมแกะมาแล้ว ผมก็เนี่ยครับก๊อกตรงนี้ มันจะมีเนี่ยตรงนี้นะครับ เอาไปควงหมุนออกมาเนี่ย นะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีกองอยู่นะครับ ถ้า ถ้ามันมีฝุ่นมีดินมีอะไรอุดเข้าไปนะครับ พวกดอกหญ้าดอกอะไรนะมีเยอะนะครับดอกหญ้าดาวกระจายนะครับ เคยเห็นเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าทำทุกอย่างแล้วนะครับ อย่างที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับ สตาร์ท แล้วก็ปิดโช้คไว้นะครับ ไล่น้ำมัน บิดคันเร่งไล่น้ำมันแล้วก็เปิดไม่หายอะไรไม่หายนะครับ ก็คุณก็ต้องเปลี่ยนคาบูแล้วนะครับ เพราะว่าคาบูเนี่ยมันก็อาจจะเสียได้นะครับ ถ้าเอาไว้นานๆแล้วไม่ได้ใช้นะครับ น้ำมันแห้งนะครับขี้เกลือขึ้นนะครับ มันจะมีอาจจะมีที่ใดที่หนึ่งนะครับรูเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันตันนะครับ แล้วเราเป่าแล้วมันไม่ออกนะครับนั่นแหละ อาจจะเป็นสาเหตุนั้นนะครับ แล้วมันก็เป็นคาบูที่พังไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ อาจจะตัดออกเยอะนะครับ มาแค่ แนะนำนะครับ วิธีเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับ ช่วงนี้นะครับโควิดนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เพื่อนๆนะก็ใส่แมสใส่อะไรนะครับ ดีๆนะครับ ออกจากบ้านนะครับ เพื่อคนที่คุณรักนะครับ ช่วยโลกนะครับ ช่วยชาติช่วยโลกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ